รถตู้สุดหรูมาแล้ววันนี้แต่ไม่ได้มาแค่รถตู้นะคะ แต่มาพร้อมด้วยทะเบียนประมูลเลขมงคลใช้แล้วรวย สี่เจ็ดสี่เจ็ด แบบนี้ การให้พร้อมกับรถไปเลยนะคะ อยากใช้ออพาร์ดก็ต้องเป็นทะเบียนประมูลเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าใครได้ไปนะคะ มีแต่รวยกับรวย แล้วก็ได้รถสวยอย่างแน่นอนนะคะ และเดี๋ยวการจะพามาดูภาพพรีวิวภายในภายนอกกันก่อนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการและร้านไลออนคาร์นะคะ พบกับรีวิวรถเด็ดโดนใจ by ของการเจ้าของร้านไลออนคาร์นั่นเอง และวันนี้นะคะ การบอกเลยนะคะ ใครที่อยากได้รถตู้สุดหรูนะคะ Toyota Alphard ต้องคันนี้เท่านั้นนะคะ และวันนี้นะคะ การให้พร้อมกับทะเบียนประมูล สี่เจ็ดสี่เจ็ด และการขอกระซิบเลยว่าทะเบียนประมูลไม่ถูกนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะรวมกันแล้วได้ สามสอง เลขมงคลใครใช้แล้วรวยมีเสน่ห์มากๆนะคะ อันนี้การแบบว่า search ดูเลยนะคะ ว่าทะเบียนมงคลเลขมหามงคลจริงๆนะคะ ทำให้คันนี้นะคะสวยแล้วก็มงคลด้วยนะคะ และออปชันของตัวรถจะเป็นตัวท็อปสุดเบนซินนั่นเองลูกค้า ประตูไฟฟ้าถึง สาม บานแล้วก็มีซันรูฟนั่นเองนะคะ และวันนี้นะคะ การจะขายเพียงแค่ สองล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นลูกค้า เป็น Toyota Alphard ท็อปสุดเบนซินคันนี้เลยนะคะ การบอกเลยว่าใครหาโฉมนี้โฉมยอดนิยมตลอดกาลนะคะ บอกเลยว่าราคาลงมาเยอะแล้วและราคาดีมากๆกว่านี้ เดี๋ยวการจะพามาดูภายในภายนอกห้องเครื่องกันเลยว่าคันนี้จะสวยขนาดไหน และนี่เลยนะคะ Toyota Alphard โอ้โหที่เขาเรียกว่าแบบว่าตัว Transformer ใช่ไหมคะลูกค้า นี่เลยนะคะโฉมกระจังหน้าแบบว่าหล่อๆเท่ๆดุดันแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมด้วยนี่ทะเบียนประมูล สี่เจ็ดสี่เจ็ด เลขมงคลใช้แล้วรวยนั่นเองนะคะ ลูกค้ามีไฟหน้าไฟตัดหมอกนะคะ เซ็นเซอร์รอบคันคือครบมากๆ นี่ไล่มาดูเลยสีขาวนะคะ ความสวยของสีการให้ไปเลย โอ้โห เก้าสิบห้า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ สะเก็ดหินคือน้อยมากๆจริงๆนะคะ ลูกค้า แล้วตัวแม็กจะเป็นแม็กลาย two-tone ตัวท็อปนั่นเองนะคะแล้วก็นะคะที่สำคัญ นะคะคันนี้นะคะ การบอกเลยนะคะว่าได้ตัวเบนซินด้วยนะคะ ใช้ดี ช่วงล่างของตัว Alphard ได้รับการยอมรับแล้วว่านุ่มมากนะคะ ช่วงล่างดีไปไหนไปกันนะคะ จะไปเที่ยวไหนคือบอกเลยสมรรถนะ โอ้โห เป็นยืนหนึ่งจริงๆนะคะ ลูกค้าไม่เป็นสองรองใครเลย และจะเป็นระบบ push start และจะมีประตูไฟฟ้านะคะถึง สาม บานซ้ายขวาหลัง รุ่นนี้นะคะ ภายในจะเป็นสีดำทั้งหมดนะคะนี่เพราะว่าเป็นรถน้ำมาจาก grey market นั่นเองนะคะ นี่เลยสวยมากนะคะ บอกเลยลูกค้าท่านใดแบบว่าหาอยู่อย่าพลาดเลยนะคะ วันนี้การมาเสนอราคาดีๆ ออปชั่นดีๆ ให้กับลูกค้าแล้วนะคะ พร้อมกับทะเบียนประมูลสุดหรูนั่นเองนะคะ เปิดง่ายมาก เวลาเปิดการต้องบอกก่อนว่า Toyota Alphard เขาจะเป็นเปิดมือนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะเขา จะเป็นระบบ safety นั่นเองนะคะ แต่ไม่ได้ยากเลยนะคะ ไม่ได้หนักเลย เพราะเขาค่อนข้างเบาแล้วก็กระเด้งขึ้นมาเลยนะคะ นี่การให้ดูตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คเลยนะคะ ตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คเดิมๆนะคะ ไม่มีไขสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยู่แบบต่างจังหวัดนะคะ อยู่ไหนก็แล้วแต่เหนือใต้ออกตกหรือ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือกรุงเทพ อยากได้ Toyota Alphard นะคะ คันนี้ง่ายมากนะคะ inbox เข้ามาเลยนี่การให้ดูเลยนะคะ ภายในสะอาดนะคะ ภายในสีดำมีไฟ ambient light มีซันรูฟนะคะ ทีวี สอง จอจอหน้าจอเพดานคือครบมากๆสำหรับ Alphard คันนี้ และเดี๋ยวการจะพาไปดูภายในกันดีกว่า เผื่อยังไม่จุใจว่าเอ้ยคุณการราคานี้ ราคาแค่สองล้านสองแสนเก้าหมื่นเนี่ยได้ออปชั่นขนาดนี้เลยเหรอ ไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะคือภายในเดี๋ยวการเหยียบเบรกกด push start นะคะ อ๋อ เห็นไหมคะ พอมันเลื่อนเพราะว่ามันมี Memory Seat สามตำแหน่งนั่นเองลูกค้า และนี่จะเป็นเบาะเดิมจากป้ายแดงนะคะ เบาะหรูมากนะคะ เป็นปรับไฟฟ้าทั้งคันเลยนะคะ คู่หน้าก็ปรับไฟฟ้านะคะนี่สามารถปรับไฟฟ้าพนักพิงแล้วก็เท้าได้เลยสำหรับคนนั่งนะคะ แล้วก็นี่การไล่ให้ลูกค้าดูเลยสวยมากนะคะ ตัวคอนโซลเองจะเป็นหนังนะคะ หนังสีดำนะคะ แล้วก็จะมีแอร์แบ็กคู่หน้าแล้วนั่นเองนะคะสำหรับหน้าจอนี่เดี๋ยวการโชว์หน้าจอเลย เพราะว่าหน้าจออันนี้ติดตั้งเพิ่มนะคะ เป็นหน้าจอ Android แล้วนะคะ ลูกค้าสามารถที่จะนี่เราดูเราดูหนังฟังเพลงได้เลยนะคะนี่เมนูนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธนะคะทีวีนะคะ หรือจะในส่วนของ Android นะคะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ และพอเรากดนี่ จี พี เอส นะคะ ตรงนี้ก็จะขึ้นเลยว่าเราสามารถที่จะ Connect นะคะ ในส่วนของนี้เลย YouTube นะคะ คือถ้าลูกค้านะคะ เชื่อมต่อก็สามารถเล่นได้เลยนะคะ นี่นะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธนะคะ แล้ว Air นะคะ จะเป็น Air Digital แล้วนะคะ แยกหน้าแยกหลัง เกียร์ออโต้และนี่นะคะ จะมีปุ่มในส่วนของร้อนเย็นนะคะ เบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮนะคะ คันนี้นะคะไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรเท่านั้น เข้าศูนย์ตลอดนะคะ ศูนย์โตโยต้านั่นเอง พวงมาลัย multifunction มี cruise control แล้วด้วยนะคะ และอย่างที่การบอกคันนี้ออปชั่นเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็นะคะออปชั่นการใช้งานและที่สำคัญจะมี Memory Seat ถึง สาม ตำแหน่งแล้วนั่นเองนะคะ และนี่การให้ดูเลยออปชั่นตัวท็อปนะคะ ก็ต้องมาพร้อมด้วยซันรูฟนั่นเองลูกค้าซันรูฟเนี่ยเขาจะมี สอง ช่องช่องข้างหน้ากับข้างหลังนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของนี่เปิดซ้ายเปิดขวาเปิดฝาท้ายหลังนะคะ เปิดซันรูฟอันนี้คือ เปิดตรงนี้ได้เลย Emergency นะคะ คือเหมือนเวลาเราเกิดเหตุฉุกเฉินเราก็สามารถกดได้เลย มันจะแจ้งไปที่ศูนย์โตโยต้านั่นเองนะคะ แล้วนี่นะคะอ่ะเดี๋ยวการจะเปิดให้ดูในส่วนของซันรูฟนะคะ ข้างหลังนะคะ ไม่ทราบว่ากล้องจะเห็นไหมนะ น่าจะเห็นนะคะอ่ะเปิดแล้วก็ปิดได้เลยนะคะ อันนี้คือ ซันรูฟนั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็สามารถเปิดปิดหรือจะเปิดมือตรงนี้ก็ได้นะคะ และนี่เลยเอกสารคู่มือคือครบมากๆนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นคู่มือการใช้งานมีเป็นแบบวิดีโอให้เลยนะคะ แล้วก็มีเป็นนี่สมุดนะคะ แล้วก็คู่มือนะคะ อันนี้คือภาษาญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ เพราะว่าเป็นรถนำเข้านั่นเองนะคะ และเพิ่งจะเข้าศูนย์ โตโยต้านะคะนี่เลยนะคะเพิ่งจะเข้าศูนย์โตโยต้ามีใบนี่รับรองเอกสารให้ลูกค้าเลยนะคะว่ารถดูแลมาจริงๆ และมาพร้อมด้วยประตูไฟฟ้าถึง สาม บานนั่นเอง นี่ซันรูฟสุดหรูทีวีเพดาน เดี๋ยวการขึ้นให้ดูดีกว่านะคะ อยากขึ้นไปนั่งแล้วนะคะ บอกเลยว่าโอ้โหอยากเป็นผู้บริหารนะคะ อยากนั่งออพาร์ดโอ้โห หรูขึ้นมาทันทีเลยไหมคะลูกค้าอ่านี่นะคะ แล้วก็การปิดให้ดูเลยนะคะ ประตูไฟฟ้าก็ปิดง่ายนะคะ และการชอบออพาร์ดอย่างหนึ่งเบาะสามารถที่จะจับตรงนี้ได้เลยนะคะ ขึ้นลงง่ายมากๆนะคะ และนี่จอเพดานนั่นเองโอ้โหจอใหญ่มากลูกค้า จอคือเราดูได้แบบว่าสบายเลยนะคะ โอ้โหห่อพลาสติกอยู่เลยจอใหม่มากๆนะคะ อันนี้คือจอใหม่เลยนะคะ พลาสติกยังห่ออยู่เลยนะคะ แล้วก็เวลาที่เราจะปรับอะไรไม่ต้องกลัวปรับตรงนี้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องตะโกนไปข้างหน้านะคะ ลูกค้าจะปรับแอร์นะคะ จะเปิดแอร์ก็คือเปิดตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือจะเปิดซันรูฟนี่ซันรูฟก็สามารถเปิดตรงนี้ได้อีกหนึ่งจุดนะคะ ลูกค้านะเปิดปิดได้เลยนะคะ พัดลมนะคะ อุณหภูมิตรงนี้ได้ทั้งหมดนะคะ ถ้าเราจะปิดฝ้าก็ใช้มือปิดตรงนี้ได้เลยนะคะ สามารถเปิดได้เลย และอย่างหนึ่งไฟ ambient light ลูกค้า สามารถเปลี่ยนนี่จะสีเขียวสีแดงสีเหลืองสีชมพูอะไรคือได้หมดเลยนะคะ การบอกเลยว่านี่นะคะ ไฟ ambient light แบบโอ้โหหลายสีมากนะคะ แล้วนี่ยังไม่ได้ test เบาะให้ลูกค้าดูเลยนะ นี่เบาะนะคะ หรือ เท้านะคะ หรือตรงขาเรานะคะ สามารถเอาขึ้นได้เลยนี่ โอ้โห บอกเลยว่าสุดหรูของจริงนะคะสำหรับตัวเบาะ Alphard นั่นเองนะคะ แล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากได้นะ การบอกเลยว่ามันเหมาะกับครอบครัวจริงๆ ไม่ว่าจะไปส่งลูกที่โรงเรียนนะคะ มีน้องๆนะคะ เราเอาไปเขาไปส่งลูกที่โรงเรียน เขามีพื้นที่ในการทำการบ้าน กินข้าวดูอะไรก็แล้วแต่นะคะ หรือสองมีคุณพ่อคุณแม่นะคะ อยากให้ท่านนั่งสบายไปไหนมาไหนจะได้ไม่เหนื่อยนั่งแบบว่าโอ้โหคุยกันไปในรถการบอกเลยว่ามีความสุขมากๆนะคะ หรือนะคะ อยากจะใช้เองพ่อแม่ลูกนะคะ ไปเที่ยวสุดสัปดาห์ก็ได้นะคะ บอกเลยว่ามันอเนกประสงค์มากๆสำหรับรถ Alphard นะคะ และเดี๋ยวการจะพาไปดูห้องเครื่องกันดีกว่า จะได้ดูว่าสวยทั้งหมดหรือเปล่าภายในภายนอกห้องเครื่องไปดูกันเลยค่ะ และนี่นะคะนี่การให้ดูเลยนะคะสำหรับ ห้องเครื่องนะคะ นี่ใหม่มากลูกค้า และเครื่องยนต์นิ่งมาก อันนี้การสตาร์ทให้ลูกค้าฟังอยู่นะคะ นี่สตาร์ทอยู่นะคะโอ้โหนิ่งมากๆนะคะ เงียบมากๆนี่และเดี๋ยวการจะปิดให้ดูเลยนะคะ เพราะว่าปิดง่ายมากๆนะคะ นี่ โอเคนะคะและสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ การบอกเลยนะคะว่าคันนี้การขายพร้อมทะเบียนประมูล สี่เจ็ดสี่เจ็ด ในราคาเพียงแค่ สองล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ รถปี สองพันสิบแปด ตัวท็อปสุดเบนซิน เอส สี่ Package นั่นเองนะคะ และสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ซื้อสดไม่บวกแวตซื้อจัดไฟแนนซ์ก็ฟรีดาวน์นะคะ ซื้อสดนะคะ เราจะฟรีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฟรีค่าโอน ฟรีน้ำมันเต็มถังขับรถกลับบ้านได้เลย หรือจะซื้อจัดไฟแนนซ์ก็ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนสบายมากสูงสุดได้ เจ็ด ปีเลยลูกค้า ดอกเบี้ยก็ถูก และสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ การบอกเลยนะคะ inbox เข้ามาได้เลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไลน์ หรือจะโทรเข้ามาก็ได้ เราดูแลลูกค้าทุกช่องทางเลยนะคะ ลูกค้าจะอยู่ไหนนะคะ เหนือใต้ออกตกหรือ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซื้อได้ทุกจังหวัดเพราะเรามีไฟแนนซ์วิ่งเข้าไปเซ็นลูกค้าที่บ้านหรือที่ทำงานนะคะ พอไฟแนนซ์อนุมัติเรามีบริการส่งรถให้ฟรีถึงเนี่ย ถึงที่หน้าบ้านนะคะ แล้วก็เรามีน้องๆทีมเซลล์ดูแลลูกค้าตั้งแต่จัดไฟแนนซ์จนถึงรับรถเลยนะคะ แล้วนะคะ ลูกค้าอยากจะเข้ามาดูรถที่หน้าร้าน ร้านการจะอยู่ตรงเส้นบางบัวทองติดกับโลตัสไซน้อยหาง่ายมากๆ หรือนะคะจะ search ใน Google Map ก็ได้ค่ะว่า ไลออน คาร์ รถมือสองการปักหมุดไว้ตรงนี้แล้วนะคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากได้รีบโทรเข้ามาเลยนะคะ นานๆทีรถสวยพร้อมป้ายทะเบียนประมูลจะเข้ามาทันทีนะคะ การให้ไปหมดเลยนะคะ อยากให้ลูกค้าใช้แล้ว สุดหรูแล้วก็มงคลด้วยนั่นเองนะคะ วันนี้การขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้การมารีวิวคันไหนติดตามด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ